แรงๆเงี้ยกระสูบชอบออกซิเจนสูง อย่างนี้ก็เหมือนกันน้ำไหลผ่าน
ผมเลยจุดสไตร์ชาร์จนี้ผมเอาหมดถังเลยนะ หรือว่า
นี่ไง อยู่แล้ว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 
ติด
เล่น หมุนย้อนกลับไป หมุนย้อนกลับไป ย้อนไป
ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยหลุด
<laughs> เกิดขึ้นได้เสมอ
มันเข้าหิน
<laughs> ตกลงมันกระสูบใช่ไหม
กระสุน
ไอ้ยะกระสูบเข้าหินได้มาให้มันเจ๋งว่ะ
เฮ้ยหรือชะโดวะพี่
ไม่รู้
เพราะว่าดูปุ๊บไม่ออกอ่ะ
เออ เราดึงมันไม่ขึ้นอ่ะ มันสามารถกดเราลงได้อ่ะเก่งว่ะ
แต่เบรกไม่ได้ไหลนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะ
จังหวะกด ปลากดหายเลย
เย่ขอได้เลย
สวิงอยู่ไหน จับช็อก สวิงอยู่ไหนวะสวิงอยู่นี่เดี๋ยวนะ อึ๊บ อ่ะ ช้อนหางช้อนหางช้อนเองเลย จับช็อกช้อนหางไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยกหัวขึ้นช้อนหาง เก่งมากบัสเบททีบี
3ได้ไหม
3 3 3อยู่แล้ว 3-4 โล
เยอะมันต้องอย่างนี้ดิวะ
จะล็อกเพอร์ คลื่นแรงลมแรงขนาดไหนเอา4ประมาณ4จะชั่งก็ได้นะ
ยอดอ่ะ บอกแล้วจากสุดตัวทั้งวัดทั้งหันเป๊ะ
<laughs>
อ๋อ
อ่ะ อุ้มท้องขึ้นมา อุ้มท้องขึ้นมา อย่าให้หลุดมืออย่าให้หลุดมืออย่าให้หลุดมือเดี๋ยวมันล้างอ่ะ จับสูงหน่อยครับยกสูงหน่อยครับปลาสูงหน่อยครับ ยกหางหน่อยครับหางหางอ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อคลื่นลมแรงอ๋อ อ่าฮะ สามเมล็ด ท้องขาวละหลังเขียวนิดๆอ่ะปลดได้เลยครับไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องใส่สวิงเลยเด็
ปล่อยเลย
ปล่อยได้เลยจะถ่ายรูปอีกไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ สวยเลยตรงนี้ เข้ามุมปาก
อยากรู้น้ำหนักไหมล่ะเคยจับตกได้ใหญ่กว่านี้ไหม
โอ้ผมว่าน่าจะสามไปไฟกับสี่
หนักไหม
นะ โอ้ขอบคุณมาก ถ้าหาเจ้ามาทั้งวันเลยอุ๊ยอุ๊ย
กลับบ้านได้ <laughs> 6:30ได้มั้งเนี่ย
ยังพี่เอาให้หมดนี่เลย
อ๋อได้ งั้นลุยกันต่อ